คึกคักในรอบเย็นๆแบบนี้นะครับผมนี่กับ T O D Service Mile นะครับ สาขาระยองนะครับผมคันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับมาติดตั้งอะไรบ้างครับ เกจวัด R โฟร์ OBD ทู นะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับฮะ นี่เป็นกล่องแบบนี้เลยมีคู่มือภาษาไทยครบเลยนะครับ วัดค่าจริงทุกตัวนะครับนี่ เดี๋ยวผมเปิ้ลให้ดูเข็ม smooth หน่อย นี่นะครับความ smooth ของเข็มนะครับผม นี่หน้าตาของเขานะครับอันนี้มีฟิล์มใส่กันรอยอยู่นะครับก็เลยอาจจะดูมัวๆนิดนึงเปิดไฟหรี่เปลี่ยนสีได้แบบนี้นะฮะ ให้ดูความเงาของขอบตัวนี้ก็จะมีฝาครอบนะครับทุกตัวเลยหกตัวเป็นสีดำนะครับ หรือไม่ครอบก็ได้เหมือนกันแบบนี้ สวยๆนะครับติดตั้งติดตั้งได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ถ้าติดหกตัวแล้วไม่พอใจเป็นคนชอบปรับชอบเล่นนะครับผมสามารถเพิ่ม แซด ดี อีกตัวนึงได้ที่เป็นจออยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะประมวลผลทั้งหกตัวนี้มาอยู่ไว้ใน แซด ดี นะครับเวลาตั้งคงตั้งค่าเราก็ดูที่ แซด ดี ได้นะครับผมแต่ติดตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนอกจากสวยงามเท่แล้วบอกค่านู่นนี่นั่นให้เรารู้แล้วนะครับยังสามารถลบโค้ดที่หน้าจอด้วยเวลามีไฟอะไรโชว์ขึ้นมานะครับเราสามารถกดลบได้ที่รีโมทเลยนะครับนี่คือข้อดีของ อาร์ โฟร์ นะครับคุ้มมากๆครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับพร้อมส่งต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็อยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ฝากกันไว้ด้วย เป็น เราเป็นผู้นำด้านเกจวัดเลยอีกเรื่องหนึ่งครับที่ขายดีมากๆครับสินค้าขายดีนะครับผมยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสะดวกเข้าไปติดตั้งได้เลยครับสาขาระยองปลวกแดงบ้านฉางนะครับไม่สะดวกอยู่ไกลนะครับสามารถสั่งออนไลน์ติดตั้งเองได้เลยนะครับมีคลิปวิดีโอติดตั้งให้แบบเสร็จสรรพพร้อมช่างเทคนิคคอยให้คำปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับถ้ายังไม่หลับนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ T O D Service Mile เราก็ชอบบริการสำหรับรถอัปเกรดโดยตรงครับสวัสดีครับ